ดีแล้วใช่ไหม
ถ่ายปกภาพนิ่งด้วย เอาภาพนิ่งไปด้วย
เราไม่ได้มา
เอาน้ำไปเจอแล้วค่ะเอา
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เรามาดูการชกในคู่นี้ครับก็เป็นการชกในคู่ที่4นะครับในพิกัดน้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะครับนักมวยมุมแดงยอดณรงค์ หลานนครเสียครับ มุมน้ำเงินปานบุญเล็กต่อธนวัฒน์ครับ ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นมวยหญิงนะครับนะรุ่น 60 กิโลกรัมนะครับ นะจะเป็นนักชกชาวต่างชาตินะครับโคซีสิทธิ์มนชัยพบกับสายฝนสอนรุ่งโรจน์ครับ มวยหญิงพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัม
สู้ๆนะ
ขาก่อนป้า ป้าเดินไปเตะขาก่อนเลย
มาชมครับ น้ำหนัก 25 กิโลกรัมครับมุมแดงยอดลงหลามนครเสือมุมน้ำเงิน80,000เล็กต่อธนเท เตะซ้ายเสริมเข้าโกหัวทับทายก่อนหนึ่งทีครับ80,000เล็ก เอาเตะขวาชายโครงไปครับ เอาละครับยอดนรงหลามนครเสือ ต้องตั้งหลักให้ได้ครับโอ้โหต้นยกแรกให้ มาอาวุธจัดจ้านเลยครับทางด้านของ80,000เล็ก แต่ขวาชายโค ตัดชุดมาสามมาเป็นชุดครับ ยอดนรงหลามนครเสือ เอาละเว้ย ถ้าออกอาวุธชัดเจนอย่างนี้ครับ โอ้ อยู่ที่ ยอดนรงค์แล้วครับจะทนทาน ทนมือทนทานแค่ไหนครับ โอ้อาวุธแต่ดอกเน้นเลยครับ วางเข้าไปตัดตี ตีตี ตี ตี โอ้โหลูกชายโคอย่างเดียวเลยครับนี่ครับล็อกคอตีครับโอ้ช้าไม่ช้าครับ โอ้โหได้เปรียบครับช้าไปเอาละครับยังตอบโต้ได้ครับยอดนรงค์หลามนครเสือ โอ้โหยังไม่ดิ้นครับ ดูครับทนมือทนเท้าเหลือเกิน เอาละครับเดี๋ยวตอบโต้ตลอดครับ เอาละเตะขวาเตะขวา โอ้ ตอบโต้ด้วยหมัดครับโอ้โหมาไม่ทันครับ80,000เล็ก โอ้นับแล้ว นับแล้ว ใจยังสู้ ยอดนรงค์หลามนครเสือใจยังสู้ โอ้โห ระพังช่วย ใจสู้ครับ โอ้ ยอดนรงค์หลามนครเสือใจสู้
เตะขาดิเตะขาดิ สู้ดิ
โอ้มันอึดด้วยนะ คือแบบโดนจะแบบ มันยังไม่ยอมอีก โอ้โหแล้วมันตอบโต้ตลอดด้วย
ไม่ปั้ม ไม่ปั้มนะไม่เกาะเขาได้ เกาะแล้วเกาะดีๆ นั่งดีนั่งดีนวดเยอะนวดเยอะ นวดขาเยอะอยู่ป้า
เดี๋ยวมันหน่อย
วงไหนเข้าไม่ได้
คู่หก โพแดงเกียรตินาพรกับไข่มุกขาวลูกแก้วการนิมิต แล้วก็คู่เจ็ดเอสดาบทอง รายงานตัวที่จุดเปิดนวมด้วยตอนนี้เลย ต้นน้ำสดชื่น มารับยอดนางลงต้องเดินแล้ว ต้นน้ำเรี่ยวแรงเหลือแต่ซ้ายมีจังหวะลงได้ครับยอดนรงค์ มาแล้วต้อนเข้าไปครับถีบครับ ถีบครับเอาแล้วครับเล่นใต้บนแล้วยอดนรงค์ ยอดนรงค์หวานนครสวรรค์เล่นใต้บน เธอเตะฉันเตะเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย ไป ลงบอล เตะขวาตบแทงตี เตะต่อยตี ตี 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 ตีเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่ไหว ไม่มีอาการตอบโต้เดี๋ยวเป็นอันตราย ยุติการชกเลย ปาดด้วยเล็กต่อธวัฒน์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรนิคมเอาไปได้ในยกที่สองครับ คู่ต่อไป รุ่น 60 กิโลกรัมหญิงครับเจซีสิงห์ชัยกับสายฝนสอนลูกโลกครับเชิญ